ตอนนั้นทุกคนดูเด็กมากเลย ดูแบบว่า <laughs> โอ้ยถ้าวันขึ้น stage grad อยากเชิญรุ่นสองทุกคนมาเต้นนะคะ เอาจริงหนูอยากขอชุดฤดูใหม่มาเก็บไว้ที่บ้านมากเลยนะ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
มีคนบอกว่าเปิดเพลงฤดูใหม่ให้ฟังหน่อยได้ครับ เพลงฤดูใหม่ก็คือยังคงอยู่ในใจตลอดไปนะคะ <laughs> เอาจริงหนูอยากขอชุดฤดูใหม่มาเก็บไว้ที่บ้านมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้คงใส่ไม่ได้แล้วมั้ง
ลมโชยมาพาพัดกิ่งก้านสั่นไหว โปรยใบไม้โรยพัดตามกระแสลมและไป เพราะพวกเราเองที่ยังอยู่จะก้าวต่อไปให้ถึงสักวันจะต้องฝันสักเท่าไรเหงื่อจะไหลรินสักเท่าไรพวกเราพร้อมผ่านไปพวกเราจะคอยรับช่วงกันต่อไม่ท้อ และไม่เสียใจ
ตอนนั้นทุกคนดูเด็กมากเลย ดูแบบว่า
ความเราร้อนในใจมุ่งก้าวสู่ฤดูเริ่มใหม่ก้าวไปด้วยกัน
โอ้ยถ้าวันขึ้น stage grad อยากเชิญรุ่นสองทุกคนมาเต้นนะคะเพราะรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพลงประจำรุ่นสองไปแล้ว
มุ่งหวังและตั้งใจพร้อมจะเดินตามหา
จีจี้คือแบบว่าดูโตขึ้นมาพี่วี
และก้าวต่อไป จะเป็นของฉัน โอกาสมาช้าทำไม ยื่นออกไป
ชอบท่อนนี้ของละตามากเลย
พวกเราจะพวกเราพร้อมและภูมิใจจะคอยรับช่วงเดินไปด้วยความมุ่งมั่นและพร้อมตั้งใจพวกเราก็พร้อมก้าวมันไปด้วยกัน
เดี๋ยวหนูจะบอกความลับอะไรให้ฟังรอจบเพลงก่อนนะ
เหงื่อจะไหลรินสักเท่าไรพวกเราพร้อมผ่านไปและไม่เสียใจ เราต้องฝันสักเท่าไรเก็บซ่อนความเราร้อนในใจมาเถอะเราผ่านไปเราพร้อมก้าวไปด้วยกัน ก้าวเดินไปด้วยกัน
คือหนูไม่รู้ว่าหนูเคยบอกความลับนี้กับทุกคนหรือยัง ก็คือว่าจริงๆแล้วอะทุกคนไอซีนที่โยน ซีนที่โยน ลูกบอลอันสุดท้ายที่ต้องให้ลงตะกร้า <laughs> คือพวกเราอะโยนได้ครบลงทุกตะกร้าตั้งแต่เทคแรกเลยแล้วพี่ทีมงานก็ช็อก พวกเราก็ช็อกว่าแบบ อ้าว <laughs> คือความจริงมันจะต้องโยนไม่ลงใช่ไหมทุกคน มันจะต้องโยนไม่ลง เพราะว่าของที่ญี่ปุ่นเขาเป็นโยนบาสลงห่วงแล้วมันก็แบบดูไม่ลงไม่ลงไม่ลง มันไม่ลงพร้อมกันอะ แต่คือของเราก็คือโยนไปปุ๊บครั้งแรกที่โยนก็คือลงพร้อมกันหมดทุกห่วงแล้วทุกคนก็หันมามองหน้ากันแบบ อ้าว <laughs> ทำยังไงดีมันลงไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเทคนั้นก็เลยได้ความดีใจแบบงงๆ แล้วก็ผลสุดท้ายก็ <laughs> แล้วผลสุดท้ายก็ต้องโยนใหม่บอกแบบว่าแบบ แบบให้มันไม่ลงนะคะทุกคน ตลกดีคือแบบว่ามันมีเทคหนึ่งตลกมาคือโยนแล้วหนูจำได้ว่าเขาสั่งว่าแบบว่าเออเทคเนี้ยอยากให้โยนไม่ลง แล้วพอฟอนต์นะมันรับได้มันเททิ้ง คือพอโยนไปเสร็จปุ๊บมันดันเข้าห่วงจริงๆใช่ป่ะแล้วฟอนรับได้แล้วฟอนก็เท เททิ้งแล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าแบบอืมมันไม่ลงนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ตลกมากและอย่างหนึ่งก็คือตอนซีนหนูที่ยิงธนูได้แล้วมันมีแบบว่าที่มันมีแบบว่าฟู่ๆลงมาที่มันเป็นกระดาษสีๆอ่ะคือของคนอื่นอ่ะเขาใช้ตัวที่มันเป็นแบบบิดอย่างเงี้ยแล้วที่มันแบบปุ้งอ่ะที่มันปุ้งจริงๆอ่ะแต่ว่าของหนูหนูบอกเขาว่าหนูกลัวเขาก็เลยโยนให้แทน <laughs> คือหนูเป็นคนเดียวที่พี่ทีมงานเป็นคนแบบ ใช้มือโยนเข้ามาแต่ของคนอื่นมันจะเป็นแบบปุ้งเพื่อให้มันแบบกระจายแบบอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ของหนูก็คือพี่ทีมงานช่วยกันโยนเพราะว่าหนูกลัว <laughs> จริงทุกคนมีเทคนึงฟอนฟอนฟอนเทของหนูทิ้งเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเออยังไม่อยากให้มันลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันดันลงอีกแล้วก็เลยแต่ว่าพอซีนที่บอกว่าคราวเนี้ยขอให้ลงจริงๆนะเอาเนี้ยกดคือแบบคราวเนี้ยกดดันแล้วพอรู้สึกว่าเอ้ยคือเทคแรกมันลงแบบฟลุกจริงๆทุกคนคือทุกคนไม่มีใครคิดว่ามันจะลงพอลงเสร็จทุกคนมองหน้ากันแล้วแบบเอ้าลงครบเฉยแล้วพอเทคที่อยากให้ลงจริงๆจำไม่ได้ว่ามันลงจริงหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะลงจริงแต่กดดันมากเลยว่าแบบมันจะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้ธนูก็คือยิงหลายรอบจริงๆกว่าจะโดนหัวใจ <laughs> คือตอนนั้นนะกดดันเริ่มกดดันแล้วทุกคนเริ่มแบบตายแหละมันจะเสียเวลาเขาถ่าย เอ็ม วี ป่าวะเนี่ยทำไมมันถึงไม่เข้าเป้าตรงกลางสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหนูกลัว paper shoot หนูก็เลยเป็นคนเดียวที่พี่ทีมงานเขาแบบว่าโยนให้ปิ้ว <laughs> แล้วพอตอนสุดท้ายอะทุกคนที่มันเป็นซีนจบที่พอได้เสร็จแล้วเขายิงไอ้ฟู่แล้วอันเนี้ยมันฟู่ใหญ่ใช่ป่ะมันเป็นเครื่องอัดลมแบบที่เขาใช้กันในแบบคอนเสิร์ตอะ <laughs> พอคันแล้วหนูร้องไห้ว่าหนูกลัวแบบว่าคือทุกคนเห็นป่ะที่ทุกคนวิ่งกลับเข้ามาแต่ว่าหนูไม่ได้วิ่งกลับเข้ามาแล้วเพราะว่าหนูวิ่งออกไปเลย <laughs> แล้วหนูก็ร้องไห้เพราะว่าหนูกลัวนั่นแหละค่ะทุกคนมาม่าบอกว่าเปิดเพลงเปิดเพลงซากุระคอไปด้วยไหมแต่หนูรู้สึกว่าไม่อยากให้บรรยากาศมันเศร้าอ่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปเศร้าวันที่เป็นวันปลดรูปแล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวค่อยไปฟังซากุระวันปลดรูปแล้วกันเนาะวันนี้ฟังฤดูใหม่ไปก่อนนะคะทุกคน มีโอกาสจะไลฟ์ เอ็ม บี เอฟ บวกพี่ปันไหม อยากให้มีโอกาสนั้นเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าคิวของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นั้น การจะว่างตรงกันเป็นเรื่องที่ยากมากก็ไก่ล้านตัวนะคะ ก็คือตอนนี้หนูก็คือว่างแล้ว แต่ว่าอีกสี่คนก็คือแค่เราจะหาเวลาให้ตรงกันสองคนก็ยากแล้ว <laughs> การให้หาเวลาตรงกันห้าคนก็คืออืมเกือบจะมีความเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าหนูจะต้องไปอ่านหนังสือต่อนะคะ แล้วก็คือมันเป็นไลฟ์สุดท้ายของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไลฟ์สุดท้ายที่หนูจะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใน ไอ จี ใหม่นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามเส้นทางใหม่ของหนูด้วยละกันเนาะ หวังว่าจะมีผลงานมาให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกนะคะ แล้วก็ขอให้ถึงหนึ่งแสนเร็วๆเนาะ เราจะได้มาสุ่มผู้โชคดีกันนะครับทุกคน มีคนบอกว่าก่อนไปขอ Catchphrase ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ได้เลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะหลีกทางหน่อยค่ะ รีวิวนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาพูดคุยมาส่งของขวัญให้หนูในวันนี้นะคะ วันนี้ได้ของขวัญเยอะขอบได้ของขวัญเยอะมากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็ในอนาคตเราก็ได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เจอกันบ่อยมากๆด้วย ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ
เริ่มต้นวันใหม่พร้อมเป็นผู้ใหญ่ bye bye ก่อนนะเพื่อน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.